กิจกรรมกลางแจ้ง เกม ร้อยลูกปัด ก่อนเริ่มกิจกรรมเราไปวอร์มร่างกายกันก่อนนะคะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาออกกำลังกายกันนะคะ เอาแบบพื้นฐานง่ายๆ ที่เด็กๆ เคยทำในชีวิตประจำวันนะคะให้เด็กๆ ยืนตรงแยกเท้าเล็กน้อย กางแขนออก เราจะแตะสลับนะคะเราเริ่มจากมือขวาค่อยๆ ก้มลงไม้ถึงปลายเท้าหนึ่งแล้วก็ยืนกลางก้มสอง ยืนค่ะ3 4 5
7 8 9 10เด็กๆค่อยๆนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆพักสัก1 วินาที เสร็จแล้วเราจะไปท่าที่2นะคะ
ท่าที่สองให้เด็กๆ เท้าสะเอวอย่างนี้นะคะ เด็กๆ แล้วเราก็จะยกเข่าขึ้นมา ให้ชิดหน้าอก เด็กๆ ค่อยๆทำนะคะ 1 2 3 4 5
6 7 8 9 10เสร็จแล้วนะคะเด็กๆแค่นี้นะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆไปทำกิจกรรมต่อไปเลยค่ะ
วัสดุอุปกรณ์นะคะ ได้แก่ ลูกปัด เชือกร้อย และตะกร้าใส่ลูกปัดค่ะ ถ้าเด็กๆไม่มีลูกปัดที่บ้านนะคะ สามารถ นำหลอดนะคะมาตัดเป็นสั้นๆ เป็นคล้ายๆลูกปัดได้ค่ะ วิธีการเล่นนะคะ เด็กๆจะต้องนำลูกปัดหรือหลอดที่ตัดไว้นะคะ มาร้อยใส่ในเชือกนะคะ ให้ได้เยอะที่สุดตามเวลาที่กำหนดให้ค่ะ ถ้าเวลาหมดแล้ว เรามานับลูกปัดดูนะคะว่าใครจะได้ลูกปัดเยอะที่สุดและเป็นผู้ชนะค่ะ
หมดเวลา อย่างเงี้ย
เรามานับพร้อมๆกันเลยนะคะว่าใครจะเป็นผู้ชนะค่ะ
3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8
แล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ